เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณยุ้ยครับ คุณยุ้ยเล่าให้ผมฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณยุ้ยกับเพื่อนสนิทอีกสองคน ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ ต้องขอไม่ระบุจังหวัดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องราวบางช่วงที่มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับพื้นที่ คือช่วงวันหยุดยาวของคุณยุ้ยกับเพื่อนสนิท ก็เลยจัดทริปเที่ยวสำหรับสาวโสดสามคน คือคุณยุ้ยกับเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วครับ ทริปเที่ยวในครั้งนี้ครับเป็นการเดินทางแบบสามวันสองคืน เที่ยวอยู่ในจังหวัดทั้งทริปเลย และการพักเนี่ยก็พักแบ่งออกเป็นสองวันนะครับ นอนกันคนละที่ คนละโรงแรม แล้วก็คนละอำเภอกัน เรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้นในวันที่กำลังจะเดินทางครับ คือก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน ในตอนที่คุณยุ้ยกำลังนอนหลับ คุณยุ้ยดันฝันขึ้นมาเฉยเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยุ้ยเป็นคนนอนไม่ค่อยฝันเลยนะครับ แล้วฝันที่คุณยุ้ยเห็น ในฝันมันค่อนข้างมัวครับ มันมัวมัวเหมือนมองอะไรไม่ชัดตอนไม่ได้ใส่แว่น และในฝันเนี่ยอยู่ๆมันก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่มือด้านขวา พอยกมือขึ้นมาดูปรากฏว่ามือของคุณยุ้ยพอง บวม แล้วก็แดงเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวกครับ ในฝันเนี่ยมันปวดแสบปวดร้อนมือไปหมด น่าจะเป็นเพราะว่ามือพองในฝันนั่นแหละครับ พอฝันแบบนั้น ในตอนเช้า คุณยุ้ยก็ตื่นขึ้นมาแบบงงๆด้วยเสียงนาฬิกาปลุก อาบน้ำแต่งตัว พลางก็คิดถึงความฝันที่ฝันเมื่อคืน ในตอนนั้นเนี่ยคุณยุ้ยเองไม่ได้กลัวนะครับ พยายามคิดว่าที่ฝันเนี่ย มันสามารถตีเป็นเลขอะไรได้บ้าง ในระหว่างทางที่นั่งแท็กซี่ไปสนามบิน คุณยุ้ยก็ไลน์ไปซื้อเลขของงวดที่กำลังจะถึง และก็ซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังเลยด้วย เพราะว่าตัวเองเนี่ยนานๆจะฝันที ในตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องร้ายๆหรือเรื่องผีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวครับ พอขึ้นเครื่องแล้วก็ไปลงที่สนามบินของจังหวัดนั้น เพื่อนของคุณยุ้ยก็ติดต่อรถเช่าที่ดีลเอาไว้ แล้วก็มุ่งตรงไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเลย ในตอนที่คุณยุ้ยไหว้พระแล้วก็ขอพรเรียบร้อยแล้ว ขณะที่หันหลังกลับมาเพื่อจะเดินออกจากศาลา มันดันมีเสียงจิ้งจกดังขึ้นมาอย่างชัดเจน คือเสียงเนี่ยมันได้ยินชัดเลยนะครับ จิ้งจกร้องทัก หลังจากที่คุณยุ้ยปักธูปแล้วก็กำลังหันหลังเดินออกจากศาลา คุณยุ้ยกับเพื่อนอีกสองคนก็เลยหันหน้ากลับมามองกันด้วยความแปลกใจ ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้แต่ปลอบใจกันเองว่าตัวเองเนี่ยคิดมากไป จิ้งจกมันก็ร้องของมันไปเรื่อย แค่มันร้องพอดีกับตอนที่ตัวเองปักธูปเท่านั้น หลังจากนั้นครับคุณยุ้ยกับเพื่อนก็เที่ยวรอบเมืองตามจุดต่างๆที่วางแผนกันเอาไว้ พอเริ่มเย็นก็เข้าโรงแรมที่พักเพื่อเช็คอิน โรงแรมที่คุณยุ้ยเช่าเนี่ยก็ดีนะครับ เป็นโรงแรมใหม่แล้วก็ราคาคืนละพันกว่าบาทเท่านั้น แถมยังอยู่ใจกลางเมืองเลยด้วย และจุดเริ่มต้นของความหลอนในคืนนั้นมันก็เกิดขึ้นครับ คือตอนที่คุณยุ้ยกับเพื่อนนัดกันว่าจะออกไปหาอะไรกินในเมือง และมันก็ประจวบเหมาะกับวันที่มาเที่ยวเนี่ย มันดันมีถนนคนเดินพอดี คือถนนคนเดินเนี่ยมันก็คือตลาดนัดประจำสัปดาห์นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าจะพูดให้เข้าใจง่าย ก็คือตลาดที่มีของกินของใช้ขายเยอะแยะไปหมด คุณยุ้ยเดินเล่นแล้วก็ซื้อของกินกับเพื่อนที่ถนนคนเดินแห่งนี้ คือซื้อของมาพลุงพลังไปหมดเลยครับ และคุณยุ้ยเองก็มาสะดุดแล้วก็หยุดอยู่ที่ร้านค้าร้านหนึ่ง คือมันเป็นร้านขายของวินเทจ ขายของมือสองอะไรทำนองนั้นครับ ซึ่งตัวของคุณยุ้ยเองเนี่ยก็ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ชอบอยู่เป็นทุนเดิมแล้วก็ชอบมานานแล้วด้วย คุณยุ้ยกับเพื่อนเลยนั่งเลือก นั่งดูของในร้านนั้นอยู่นานเลย จนคุณยุ้ยเองเดินมาเจอโต๊ะเครื่องแป้งทรงล้านนาโบราณอยู่โต๊ะหนึ่ง คือโต๊ะโบราณนี้เนี่ยมันสวยถูกใจคุณยุ้ยมากเลย ทั้งสีไม้ เนื้อไม้มันแห้งสนิท ดูคู่ควรกับการวางประดับบ้านมาก แต่มันน่าเสียดายครับ ทริปเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยคุณยุ้ยขึ้นเครื่องบินมา ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะขนกลับยังไง ในตอนนั้นเนี่ยคุณยุ้ยตาเหลือบไปเห็นปิ่นปักผมที่วางคู่กับโต๊ะเครื่องแป้งนั้น แน่นอนครับปิ่นปักผมอันนี้เนี่ยมันสวยถูกใจคุณยุ้ยมาก มันถูกเหลาขึ้นมาอย่างประณีต ประดับด้วยพลอยสีแดง แล้วก็กรุด้วยอะไหล่เงินฉลุแบบล้านนา คุณยุ้ยเองก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะครับ ถ้าหากว่าชอบของเก่าหรือว่าชอบของวินเทจแบบคุณยุ้ยก็จะเข้าใจ ว่าปิ่นปักผมอันนี้เนี่ยมันถูกทำขึ้นมาอย่างประณีตมาก ไม่ได้ทำแบบยกโหลขาย คุณยุ้ยตกลงซื้อปิ่นปักผมอันนี้กับพ่อค้าทันที พ่อค้าก็ขายให้โดยที่คุณยุ้ยขอลดราคาแล้วก็ไม่ลังเลเลยด้วย ก็แน่ล่ะ ราคาปิ่นปักผมอันนี้มันสูงพอสมควร คนที่ไม่ชอบของเก่าหรือว่าดูของเก่าไม่เป็นจริงๆเนี่ยน่าจะไม่เห็นค่าเลยด้วยซ้ำ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ในตอนที่คุณยุ้ยควักเงินจ่าย คือมือขวาของคุณยุ้ยที่ยื่นมือไปรับเงินทอนเนี่ย อยู่ๆมันก็ร้อนวาบขึ้นมาเหมือนโดนน้ำร้อนลวก ร้อนจนทำให้คุณยุ้ยเนี่ยทำเงินทอนหล่นเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร แต่ว่าในตอนที่เก็บเงินที่ตกพื้นขึ้นมาใส่กระเป๋าตังค์ ทั้งเหรียญและก็แบงค์ มันไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยคุณยุ้ยก็งงมากๆ ไม่รู้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง มันไม่มีเหตุผลเลยด้วยซ้ำ ในคืนนั้นครับคุณยุ้ยเข้านอนประมาณตีสองกว่าได้ เพราะว่าหลังจากหาอะไรกินที่ตลาดแล้ว คุณยุ้ยกับเพื่อนก็ไปดื่มกันต่อ ตอนที่หลับไปแล้วเนี่ย มันดันตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็ตื่นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ที่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าคุณยุ้ยเองปวดอยากเข้าห้องน้ำครับ แต่ว่าภาพตรงหน้าของคุณยุ้ยทำให้คุณยุ้ยหายปวดเข้าห้องน้ำเป็นปลิดทิ้งเลย คือที่มุมห้องข้างห้องน้ำตอนนี้มีผู้หญิงใส่ชุดล้านนาโบราณคนหนึ่งกำลังนั่งส่องกระจกอยู่ ผู้หญิงคนนี้เขามองคุณยุ้ยผ่านเงาสะท้อนของกระจก แล้วก็ค่อยๆรวบผมตัวเอง แล้วก็เอาปิ่นปักผมที่คุณยุ้ยซื้อมาจากตลาดถนนคนเดินนั่นแหละปักผมตัวเอง คุณยุ้ยมองผู้หญิงคนนั้นจนตาค้างแล้วก็ใจเต้นรัวมากๆและไม่นานนัก ผู้หญิงคนนี้เขาก็น้ำตาไหลออกมาครับ และอยู่ๆเขาก็ร้องไห้ฟูมฟายเอามือปิดหน้าพร้อมกับค่อยๆย่อตัวหันหน้ามาไหว้คุณยุ้ย ในขณะที่คุณยุ้ยกำลังมองเธออยู่บนเตียง ผู้หญิงคนนี้เขาค่อยๆกราบลงที่พื้น แล้วก็เงยหน้าขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้ เอาปิ่นปักผมที่คุณยุ้ยซื้อมาปิ่นเดียวกันกับที่เธอเหน็บอยู่บนหัวนั่นแหละครับเธอเอาแทงเข้าไปที่คอหอยตัวเองอย่างแรง คุณยุ้ยเห็นภาพเธอทุรนทุรายอยู่ตรงหน้าครับสำลักเลือดตัวเองดิ้นอยู่ที่พื้น ตอนนั้นคุณยุ้ยตกใจแล้วก็กลัวจนกรี๊ดเสียงดังพร้อมกับเขย่าเพื่อนทั้งสองคนที่นอนหลับอยู่ข้างๆให้ตื่น เพื่อนของคุณยุ้ยตอนนั้นก็ตกใจแล้วก็สลึมสลือนะครับถามว่ามีอะไร คุณยุ้ยตอบเพื่อนกลับไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลอ กูโดนผีหลอก เพื่อนของคุณยุ้ยทั้งสองคนพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ตาโตเลยครับถามคุณยุ้ยต่างๆนานาว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็แปลกมากเลยนะครับพอคุณยุ้ยปลุกเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ตั้งสติได้ ภาพผู้หญิงตรงหน้าเขาก็หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ปิ่นปักผมอันนั้นก็ถูกวางอยู่ที่เดิมตรงโต๊ะเครื่องแป้ง ภาพที่คุณยุ้ยเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนเป็นภาพหลอนหรือว่าภาพลวงตาอะไรทำนองนั้นเลย คุณยุ้ยบอกให้เพื่อนเปิดไฟทุกดวงพร้อมกับชี้ไปที่ปิ่นปักผมที่ซื้อมาจากตลาด แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เห็นให้เพื่อนฟัง พอเล่าจบเนี่ยทุกคนก็ตาเหลือกตาโตกันหมดเลยนะครับเพราะว่าผู้หญิงอยู่ด้วยกันสามคน ต่างคนต่างกลัวแล้วก็ตั้งใจจะเอาปิ่นปักผมไปคืนที่ร้านในวันพรุ่งนี้ แต่พอมาเช็คดูดีๆแล้วตลาดเจ้ากรรมมันดันปิดอีก คือตลาดนี้เนี่ยมันเปิดแค่สัปดาห์ละวันเท่านั้น ตลาดบ้าบออะไรก็ไม่รู้เปิดแค่วันเดียว ตอนนั้นคุณยุ้ยทั้งกลัวแล้วก็โมโหเลยนะครับ คืนนั้นเนี่ยคุณยุ้ยกับเพื่อนไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรืออาบน้ำไม่มีใครปิดประตูห้องน้ำแล้วก็เปิดไฟอยู่ตลอดเวลาต่างคนต่างกลัวด้วยกันทั้งสามคนเลย ท้ายที่สุดครับในรุ่งเช้าคุณยุ้ยก็เอากระดาษทิชชู่ห่อปิ่นปักผมอันนี้ใส่ถุงแกงแล้วก็ผูกถุงอย่างหนาแน่น เอาไปวางไว้ที่หลังรถ ตกลงกันว่าจะเอายังไงกับปิ่นปักผมอันนี้ดี และในตอนที่ใส่เอาไว้ที่ท้ายรถเนี่ยพวกคุณยุ้ยเองก็กลัวมากเลยนะครับกลัวว่าจะมีคนมานั่งอยู่บนรถด้วย บทสรุปก็คือคุณยุ้ยกับเพื่อนเห็นตรงกันว่าจะเอาปิ่นปักผมอันนี้ไปไว้ที่วัด วัดไหนก็ได้เอาที่ใกล้ที่สุดเลยแล้วกัน คุณยุ้ยกับเพื่อนมุ่งตรงไปที่วัดพระอารามหลวงแห่งหนึ่งของจังหวัดนั้นครับทำบุญทำสังฆทาน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนที่เห็นเมื่อคืน และในจุดที่พระท่านรับสังฆทานครับ คุณยุ้ยเองก็บอกพระท่านไปตรงๆนะครับ ว่ามาทำบุญให้กับผีที่สิงอยู่ในปิ่นปักผมอันนี้ พร้อมกับชี้ไปที่ถุงข้าวแกงที่ในนั้นเนี่ยมีปิ่นปักผมที่ถูกกระดาษทิชชู่ห่อไว้จนมิดอยู่ พระท่านก็มองแบบงงๆนะครับ คุณยุ้ยกับเพื่อนก็เลยถามท่านไปอีกครั้ง ว่าควรทำยังไงกับปิ่นปักผมอันนี้ดี ไม่อยากจะเอากลับบ้านไปด้วยแล้วเพราะว่ากลัว ว่าพระท่านก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะกลัวอะไรนะครับ ท่านบอกว่าถ้าหากทำบุญให้เขาแล้ว เพื่อความสบายใจ ก็เอาไปลอยที่แม่น้ำหลังวัด หรือไม่ก็เอาไปเผาที่จุดเผากระดาษของวัดก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เอาไปฝากไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่ลานจอดรถก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บแล้วก็ทำความสะอาดตรงนั้นทุกวัน คุณยุ้ยในตอนนั้นก็เอาสะดวกนะครับ ก็คือเอาไปฝากไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่ลานจอดรถ แล้วก็เอาน้ำที่กรวดน้ำทำสังฆทานนั่นแหละครับ รดลงไปที่ปิ่นปักผมอีกที ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนั้นคุณยุ้ยทำถูกหรือเปล่า เพราะว่าตัวคุณยุ้ยเองไม่มีความรู้เรื่องของศาสนาเท่าไหร่ เพื่อนแนะนำยังไง คุณยุ้ยก็ทำไปแบบนั้นนั่นแหละครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้เนี่ยคุณยุ้ยโดนอยู่คนเดียว เพื่อนคุณยุ้ยอีกสองคนที่มาด้วยกันนอนหลับสนิทแล้วก็หลับสบายเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณยุ้ยเองเป็นคนจ่ายเงินซื้อปิ่นปักผมอันนี้ก็ได้ครับ หลังจากกลับจากวัดครับ คุณยุ้ยกับเพื่อนก็เที่ยวกันต่อ พยายามทำเป็นว่าให้ลืมๆเรื่องนี้ไป แต่ลึกๆแล้วคุณยุ้ยเองก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าตัวเองกลัว ในคืนที่นอนที่โรงแรมอีกโรงแรมนึงเนี่ย ถึงจะเป็นคนละโรงแรมกัน แต่คุณยุ้ยเองก็นอนไม่ค่อยหลับครับ นอนหลับๆตื่นๆ แล้วก็ระแวงทั้งคืน กลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาแสดงโชว์อะไรให้ดูอีกหรือเปล่า แต่ถึงจะนอนไม่หลับ แต่ในคืนนั้นก็ไม่เจออะไรนะครับ เป็นคืนที่ราบรื่นดี พอจบทริปนี้ครับ คุณยุ้ยกับเพื่อนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติทุกอย่าง แล้วก็ไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลยนะครับ หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะได้รับบุญที่คุณยุ้ยทำให้แล้ว แล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็เป็นได้ครับ หลังจากนั้นคุณยุ้ยเองก็เลิกซื้อของมือสองไปพักใหญ่ๆเลย บอกตรงๆว่าเข็ด ไม่อยากจะเจอประสบการณ์อันล้ำค่าแบบนี้อีก กลัวว่าภาพมันจะติดตามไปตลอดชีวิตเหมือนครั้งที่เจอนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะครับคุณผู้ฟัง คือน้อยครั้งมากที่ผมจะได้ยินเรื่องของวิญญาณที่สิงอยู่ในของหรือว่าของใช้อะไรทำนองนั้นครับ ปกติแล้วเรื่องราวที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาในแฟนเพจเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่รวมถึงวิญญาณที่สิงอยู่ในสถานที่แห่งนั้นๆ แต่เรื่องของคุณยุ้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่วิญญาณดวงนี้เนี่ยก็สิงอยู่ในปิ่นปักผมครับคุณผู้ฟัง มันมีจุดสังเกตหลายจุดนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเดา ก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเสียชีวิตเพราะปิ่นปักผมอันนี้นะครับ และผู้หญิงคนนี้เองก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณยุ้ยด้วย ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมจัดสรรครับ คือคุณยุ้ยไปเดินตลาดแล้วก็ถูกใจปิ่นปักผมอันนี้ ซื้อปิ่นปักผมอันนี้ทั้งๆที่ปิ่นปักผมอันนี้เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงครับ และดวงวิญญาณผู้หญิงคนนี้ที่สิงอยู่ในปิ่นปักผม ก่อนที่เธอจะทำการฮาราคิรีตัวเองครับคุณผู้ฟัง คือเธอเองเนี่ยก็มีท่าทีที่นอบน้อมแล้วก็ก้มกราบคุณยุ้ยก่อนนะครับ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องของชาติที่แล้วหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีจริงนะครับคุณผู้ฟัง หรือว่าผมสันนิษฐานได้ถูกต้องเนาะ คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเคยเป็นบริวารหรือว่าคนรับใช้ของคุณยุ้ยก็ได้นะครับ เธออาจจะทำเรื่องอะไรผิดพลาด จนต้องใช้ปิ่นปักผมอันนี้เนี่ยฮาราคิรีตัวเองนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ขออภัยด้วยนะครับที่ต้องใช้คำพูดเลี่ยงๆแบบนี้ กลัวว่าคลิปนี้จะไม่ได้ออนเอานะสิถ้าผมพูดตรงๆออกไป ในส่วนของคุณยุ้ยเองครับ หลังจากเจอเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ทำสังฆทานแล้วก็อุทิศให้เธอ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีกนะครับ ผมเองก็น่าจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอาจจะถูกปลดปล่อยแล้ว หรือไม่เธอก็ไปชดใช้กรรมในสิ่งที่เธอทำมา หรืออาจจะเปลี่ยนภพภูมิไปแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าปิ่นปักผมอันนั้น คุณยุ้ยเอาไปฝากไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ที่วัดแห่งนั้นแล้วด้วย ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อท่านเป็นคนเจอต่อนะครับ แล้วคุณผู้ฟังเองล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องราวของคุณยุ้ย ตัวคุณเองวิเคราะห์เรื่องของคุณยุ้ยเป็นยังไงครับ แบบเดียวกับที่ผมคิดหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆได้ที่ด้านล่างนะครับ ผมจะอ่านแล้วก็ตอบคุณทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ